I never knew it could be so hard to talk about you. We've been through so much, but looking at how years done flew, it's difficult to look back and see all this. But I know that I would never know a love like this for real. Yeah, I know it's been a minute since I seen you, love. Every time I'm on the grind, it's you I'm thinking of, wondering what would have been if I stayed here. But with the current state that I'm in, guess it ain't fair to constantly be bringing up what could have been, digging up the rubble and the sediment. Just saying up.
สวัสดีครับ เอส โมโต Thailand ครับ วันนี้ พี เอส อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ วันนี้ พี เอส พามาดูสายแม่ท่านผู้ชม สายที่บอกนี้คือสายตรงกันข้ามที่ พี เอส ทำช่องอยู่นะฮะ ถ้าย้อนวัยนะครับ ย้อนวันวานของช่อง พี เอส ถ่ายบิ๊กไบค์ครั้งล่าสุดคือของพี่หนุ่ม อาร์ วัน เอ็ม แต่งเต็มคันนั้นครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงของพี่กรณ์ตอนนั้นเป็น อี อาร์ หก เอ็น แปลงเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ ตอนนี้มีน้องคนหนึ่งนะครับ เป็นค่ายเดียวกันกับเซียเบล น้องเบลพันเม็ดนั่นเอง แต่ที่ทำไมหน้าตาเหมือน Crazy Biker ไปหาเจ้าของกันเลยดีไหมไปหาเจ้าของกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สายกบฏ
ฮะ
<laughs> คบได้ปะเนี่ย
ครบได้ครบได้พี่
<laughs> กบฏกับใครเนี่ย
ไม่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอ่าเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มครับ
อ๋อเป็นกลุ่ม อ้าว แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมอิดครับอิดสายกบฏครับ
อิดสายกบฏ
ใช่ครับ
โอ้โหชื่อ
<laughs> อิดออปชั่นก็ได้พี่เรียกอีกอย่างอิดออปชั่นก็ได้ครับได้ครับได้ครับ
อิดออปชั่น เฮ้ย อิดวันนี้ทำไมอยากจะลงช่องสายรถเล็ก อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าเป็นอย่างนี้ครับพี่คือเดิมนะครับดั้งเดิมเนี่ยผมก็ดูของพีเอสมาอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เล่นรถเล็กเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นความฝันวัยเด็กเมื่อก่อนก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อครับไม่ได้ซื้อเลยแหละเพราะว่ากำลังทรัพย์ไม่มี
อ่า
สองสองก็ก็คือเราเป็นวัยรุ่นอ่ะพ่อแม่ก็ไม่ตามใจอยู่แล้วครับ
ครับ
คือเดิมก็คือชอบ พี เอส อยู่แล้วแล้วก็ดูดูอยู่แล้วครับ
จริงเหรอขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ดูอยู่แล้วด้วยแล้วก็ทางแฟนผมเนี่ยเขาเขาชอบ พี เอส มากอ่าใช่ครับ
จริงเหรอ ครับผม
ก็ก็เลยอยากจะมาให้ พี เอส รีวิว
ไม่ชอบอะไรพี่อ่ะ
<laughs> เขาบอกงี้เขาบอกเขาชอบ
ไม่มีอะไร
พี เอส พูดว่าโอ้สุดเลยครับสุดเลยครับ
<laughs> ชอบแค่นั้นเองทั้งคลิป
<laughs>
<laughs> ยอกยอกมีความหน้าตาเหมือน Crazy Biker น้องเอได้ได้เห็นยังพี่เปิดได้ดู
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมดูแล้วเมื่อกี้เหมือนครับเหมือนครับต้องถามเขาครับว่าว่าว่าพ่อเขามีเมียอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เหมือนไหม เคย <laughs> พี่อยากจะเล่นเดี๋ยวกลัวมันหยาบ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเหมือนรอยยิ้มก็เหมือน character เหมือน
ครับ
แล้วขับบิ๊กไบค์เหมือนกันด้วย
อ๋อครับ
คันนี้คืออะไรครับที่เอามาลง
คันนี้เป็น Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ ครับเก้าร้อยพื้นฐานเป็นเอ็ม
โอ้
ที ศูนย์เก้า ครับ
โห แต่เราไม่ค่อยเห็นรุ่นนี้ขับในท้องถนนเลย
ใช่ครับ
อิด
ใช่ครับมันมันมันจะมันจะเป็นแนวเจาะตลาดกลุ่มคนอายุเยอะมากกว่าพี่เพราะว่า
เยอะแล้วเหรอ
ใช่เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วรถมันจะเป็นทรงไฟกลมครับไฟกลมทรง
อืม
Sport Heritage เก่าๆครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
เฮ้ยแต่เท่นะ
อ่า
ดูดันดูดัน ท้ายแบบสั้นๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
รอเลย แต่อย่าขับกลางฝน
อยากเอาคำผลไหม
<laughs> ดีดนัว
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ถึงหัวแน่นอน
โอ้ยดีดยันคันหน้าพี่
คันหน้าเลยใช่ไหมฮะ โอ้คันนี้แต่งเต็มมากท่านผู้ชม ดูครับความสุดของเขา เฮ้ยน็อตสวยอ่ะ
นะ
น็อตสวย
น็อต อันนี้ผมผม ทำแบรนด์ด้วยครับทำแบรนด์เป็นน็อตไทเทเนียมด้วยครับ
ของเราเองเลยเหรอ
อ่าก็มีมีโรงงานครับพี่มีโรงงานแล้วก็มีรุ่นพี่ที่ทำทำกันอยู่ด้วยครับ
สนใจสั่งได้ที่ไหนเนี่ย
สนใจสั่งได้ที่ Facebook ผมเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเป็นอิดนาราทิพย์ไกรเทพครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นเป็นลิงก์ Facebook ก็ได้ครับ
ราคาตัวหนึ่งแพงไหมราคาตอนนี้แพงไม่ได้นะอิด
เอ่อจริงๆอ่ะน็อตอ่ะพี่อ่ามีปัจจัยอยู่ สองสาม อย่างครับก็คือหนึ่งหัวลักษณะหัวสองลักษณะความยาวที่จะเพิ่มราคาขึ้นไปครับแต่ว่าถ้าสมมุติเหมือนสิบห้ามิลอย่างเงี้ยครับก็จะเริ่มต้นที่ตัวละแปดสิบบาทเก้าสิบบาท
หนึ่ง ครับ เฮ้ย ราคาเอื้อมถึง
ผมผมได้ราคานั้นครับ ครับ
แล้วเราของเราดีกว่าเออเราดีกว่าหรือเทียบเท่างานในตลาดยังไงเนี่ย
เป็น จี อาร์ ไฟว์ ครับเกรด จี อาร์ ไฟว์ หมดเลยครับเพราะว่า
จี อาร์ ไฟว์ คืออะไร
จี อาร์ ไฟว์ คือเป็นเกรดไทเทเนียมที่ที่เอานิยมมาทำน็อตดีกว่าครับนิยมมาทำน็อตเพราะว่าหนึ่งจุ่มสีแล้วสีเด่นชัดกว่า เวลาไปกึ่งอย่างเงี้ยครับไทเทเนียมเรารู้อยู่แล้วว่ามันแข็งถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมุติเราเราใช้ใบมีดที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเกรดอื่นเนี่ยมันมันก็จะมีปัญหา
ครับ
แต่ถ้า จี อาร์ ไฟว์ เนี่ยมันจะหนึ่งทำง่ายสองสีสวย
ครับ
อ่าแล้วก็สามารถเลือก custom สีได้หรืออะไรเงี้ยครับ
ครับใครสนใจสั่งได้ทางหน้าเพจ
ได้ครับ ได้ครับ
มีราคาสำหรับ เอสโมโต ไหม
มีมีครับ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 เดี๋ยวผมลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง
มาจากช่อง พี เอส
ครับผมคือรถเล็กเอาผลิตเท่าแต่ของบิ๊กไบค์หรือเปล่า
อ่ารถเล็กก็มีครับคือเกลียวเนี่ยมันมีแค่ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดสองห้า เองพี่
แค่นั้น
แค่นั้นครับนอกนอกจากเป็นน็อตพิเศษที่จะต้องมีบ่ามีอะไรเงี้ยอันนี้ต้องสั่งทำซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็ก็ทำได้ครับทำได้หมดทุกจุดครับ
ครับ ครับผม เฮ้ยเขาเขาไม่แคร์
นะฮะ
วงการรถเล็กพี่เห็นไล่น็อตสุดคันหนึ่งเลยนะประมาณสี่ห้าหมื่นแค่น็อตนะ
นั่นแหละพี่ นั่นครับ
บ้าไปแล้ว
<laughs> บางคนต้องสั่งทำก็เขายินดีทำนะพี่เพราะมันหาไม่ได้ครับ
<laughs> งานงานสั่งทำก็มี
มีครับมีครับ
แต่ราคาก็จะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ได้เยอะครับไม่ไม่ไม่ได้เท่าตัวครับแต่ว่ากันนิดนึงครับ
ครับผม นิดเดียว เอ้ามาดูเจ้าตัว เอ็กซ์ เอส อาร์ คันนี้เลยดีกว่าครับมาเห็นบอกว่าคันนี้จะขายก่อนเข้ารายการมานานละ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย
<laughs> ไม่ได้ขายครับ
เกิดอะไรขึ้น
เสียดายครับแล้วก็ราคาไม่ไม่ได้เลยครับพี่เพราะว่าคือจริงๆเหมือนผมเนี่ยผมเมื่อก่อนผมทำแบรนด์
โดน
Accossato ก็คือคุยกับแบรนด์ Accossato แล้วก็นำเข้าปั๊มมาแล้วก็แต่ในไทยเนี่ยครับคนจะนิยม Brembo
ครับเป็นหลัก
คนจะติดแบรนด์ Brembo แค่เกลเนี่ยครับบางคนก็ยังไม่รู้จักเลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผมเอา Accord เข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่ามันมันทำตลาดได้ไม่ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับแล้วก็มียักษ์ใหญ่เขามาลงด้วยก็เลยก็เลยเก็บไว้ดีกว่าครับถ้าถ้าจะขายสภาพนี้ผมถ้าไม่ได้ราคาผมก็ไม่ขายดีกว่า
ครับ ครับผม เห็นบอกว่าโดนกด
โอ้กดเยอะมาก
กดกด
กดเป็นแสนนะครับ
กดข้างล่างเลยอะ
ใช่ครับ กดเป็นแสนนะ
กดเป็นแสนเลย
ใช่ครับกดเป็นแสนนะครับ
แล้วทำไงต่อมาอย่างเงี้ย
โอ้ผมผมไม่ขายครับผมเก็บไว้ดีกว่าครับใช่ครับ
แค่นั้นเอง โอ้โหอ่ะ
มือคลัตช์เนี่ยเป็น Accossato ครับตัวนี้จะราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับ
เฮ้ย
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นแบรนด์อิตาลีนะพี่อิตาลีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้แต่ว่าตัวเนี้ยในไทยอ่ะจะหาไม่ไม่ค่อยได้แล้วครับแล้วก็มาสวิตช์ครับสวิตช์เนี่ยผมจะทำเป็นสวิตช์โหมดครับแต่ว่าอันเนี้ย สายมันยังไม่ได้ต่อ
ครับผม
อ่าก็ก็เป็นสวิตช์สั่งทำครับ
ยังรอ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น อ่าตัวปรับระยะรีโมทเบรกครับเป็น
อือหือ
ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับก็มันจะมาปรับฝั่งนี้
ครับผม ฝั่งนี้ด้วย
โดยที่เราไม่ต้อง
สองข้าง
อ่าใช่ครับไม่ไม่ไม่ต้องปล่อยมือมา
แต่เทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็มี มี
รีโมทไฟฟ้า
มีใช่
ใช่ครับรีโมทไฟฟ้ารีโมท
เหมือนกัน รถเล็ก รถเล็กก็มีลักษณะแบบนี้แต่ไม่ใช่โหมดแบบนี้
มีครับใช่ครับ ใช่ฮะรีโมทไฟฟ้าแบรนด์ที่ทำแบรนด์แรกเลยคือ Accossato
แต่ไม่เป็นที่นิยมหรือแพร่หลาย
ไม่เป็นที่นิยมใช่ครับในไทยไม่เป็นที่นิยมในไทยครับ
ในไทยนะฮะ โอเค บ้านเราก็ติดแบรนด์อย่างนี้แหละ
ใช่ฮะ
ครับผม
แล้วก็จะไปกันสะบัดครับกันสะบัดเนี่ยเป็น
<laughs>
Bitubo ครับ
ครับผม ตัวนี้เท่าไหร่
บิตู Bitubo อยู่ประมาณตอน ตอนได้มาเนี่ยผมได้มาไม่แพงแต่ว่าถ้าราคามือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดครับ
ครับผม
แต่มันจะดูเหมือน Racing Boy นะพี่ผมเคยโดนทักก็เป็น Racing Boy นะ
อื ม
ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นแฮนด์ครับแฮนด์ไม่ใช่แฮนด์เดิมไม่เป็นแฮนด์ Woodcraft ครับ
ครับ
Woodcraft นี่ก็อยู่ประมาณ หกพันกว่าบาทครับ
ครับผม อิดอย่านิ้วกลางเดี๋ยวโดน
อ๋อโอเคเป็นเป็น Woodcraft
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นเป็นขวา Accossato ครับ
ครับผม
เป็นปั๊ม Accossato ครับอ่าตัวเนี้ยความพิเศษของมันก็คือ หนึ่งตัวมันจะปรับเบอร์ได้สามเบอร์ครับเป็นสิบหก
อืม
สิบเจ็ดแล้วก็เอ้ยเป็นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ครับ
เราแค่หมุนสลักตรงนี้ครับแค่นั้นแล้วก็ใช้ได้ทุกเบอร์เลยครับ
อืม เวลาแต่งรถเข้ามาแล้วอะไรแพงๆ ทุกครั้งที่การขายออกไปคือมันมันมันคือความเจ็บ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่แต่ว่าของของมันต้องมีครับ
แกพูดเหมือนอาจารย์อาจารย์ออฟเดอะนินจา
อ๋อพี่ออฟพี่ออฟ
น้องออฟเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
น้องออฟเคยโดนดูถูกถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาก็มาลงอะไรแบบเต็มเลยแปดหมื่นเก้าหมื่น
ใช่ครับใช่ครับ
ออฟจานเก็บตังค์ไว้น้อง
<laughs>
<laughs> แต่ออฟเขาเหลือออฟเขาเหลือ
อ่า อ่าฮะ
ออฟเขาเหลือ แต่พี่ยังไม่เหลือ
<laughs>
<laughs> เอาการแฮนด์ครับ
การแฮนด์เป็นของ Lightech ครับ Lightech ครับ
ไลเทค ตัวนี้เป็นงานคาร์บอนด้วยนะฮะหุ้มคาร์บอนไฟลงไฟเลี้ยวแต่งแน่นอนท่านผู้ชมมาดู
ครับ ไฟไฟเลี้ยวของ เอส พัน ครับ
โอ้โห
ไฟเลี้ยวเดิมนะพี่ของ เอส พัน เพราะว่ามันมันให้ความสว่างว่ามันเป็นแอล
เท่าไหร่ล่ะ
อี ดี ก็ ผมได้มาคู่หนึ่งสองพันกว่าบาทครับสองสามพันครับ
ครับ ของมันต้องมีอะเนาะ
ใช่ครับ
ไฟหน้า
ไฟไฟหน้าเนี่ยจะเป็นของรถเล็กผมไม่เอ่ยแบรนด์ดีกว่าเป็นของรถเล็กค่ายหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าประเด็นคืออ่าของเนี่ยผมสั่งมาเนี่ยผมเอามาประกอบหลายๆชิ้น
ครับ
แล้วก็ custom เพื่อให้มันใส่ได้แล้วก็ใช้งานได้จริงครับเพราะของเดิมเขาเนี่ยก็ก็ถ้าเราไปเบิกเนี่ยครับก็ก็ต้องมีมีมี
อ่า
part มีอะไรสำหรับไปเบิก คิว อาร์ code อะไรเงี้ยครับไม่งั้นเขาไม่ให้เบิก
ครับผม อ่าฮะ
ฮะ
เข้าเฉยนะ
<laughs>
เข้าเฉย แล้วงาน custom ที่ทำนี้ร้านไหนที่ที่ทำงานให้ให้กับอิดตัวนี้
อ่า ผมทำเองเลยครับพี่
ทำจริง
ใช่ครับแล้วก็มีพวกนี้ครับพวกกับข้างหม้อน้ำเหมือนกับข้างขาอะไรเงี้ยครับมันมันจะเป็น
แล้ว
มันจะเป็นงานอันนี้ผมสั่งญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมรถรุ่นนี้กัน นี่ครับผมสั่งญี่ปุ่น
อ่าแต่เมืองไทยไม่ค่อยแพร่
เมืองไทยไม่ค่อยมีผมก็สั่งมาจากญี่ปุ่นครับอันเนี้ย
โอ
บางคนหลังแล้วก็นี่แล้วก็นี่สั่งมาจากญี่ปุ่นครับ
เฮ้ยไฟหน้ามีอารมณ์เป็น Ducati Streetfighter
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอะอารมณ์ผมพยายามสื่อประมาณนั้นพี่ใช่ครับแต่แต่ว่า
ใช่ไหม เหมือน
ผมมาพยายามสื่อแต่ว่าก็คือจริงๆอยากใช้ไฟรุ่นอื่นแต่ว่ารถมันมีสัดส่วนและความโค้งมนของรถก็เลยเลือกตัวนี้ครับเพราะมัน
ครับ มันมันโฉบกว่า
อ่ามันรับมันรับกันนะครับ
โอเค อ่า
คันนี้มีสายเอินทั้งระบบเลยครับก็คือใช่ครับก็หัวสามทางแล้วก็เดินเข้า
สามทาง
เอ บี เอส ครับ
ครับผม
ชุดนี้อยู่ประมาณตอนผมทำอยู่ สองหมื่น หมดเลยครับ
โอ้โห
แล้วก็ลงมาก็จะเป็นจานครับ จานเนี่ยเป็นจาน เอฟ แซด วัน ครับ
ครับ
อ่าเป็นของ Yamaha เหมือนกันครับตรงรุ่นเลยครับปั๊มล่างครับปั๊มล่างเนี่ยจะเป็น Accossato ครับ พี แซด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ตัวเนี้ย จะราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อย ซ้ายขวา แล้วก็แล้วก็ผมก็ผมทำไทเทเนียมใช่ไหมผมก็สั่งทำน็อตสลักให้มันเป็นไทเทเนียมครับเดิมๆมันจะเป็นสลักเลสธรรมดาพี่
อันนี้เรายังขายอยู่ไหม
ขายครับพี่มีมีขายเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยของที่มีผมมีแค่ปั๊มหลังแล้วครับมีมีแค่ปั๊มหลังแล้วครับ
อ่า อิดก็ยังขายอยู่
ขายครับขายครับ
สนใจก็ทักได้นะครับที่ที่เฟซนะครับ
ได้ครับได้ครับ นะฮะ แล้วก็
ราคาก็ดูไม่ได้แรงมากแต่พี่ว่าคุณภาพมันได้
ก็ไม่ได้แรงครับ ใช่ครับใช่ครับใช่เหมือนเหมือนพวกนี้ครับพี่เอาจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยเปิดราคาอยู่หมื่นกว่าบาท
คุณภาพมันได้ เนี่ยนะ
ตอนนี้ผมว่านะแปดเก้าพันมือหนึ่งมี
ครับ
เพราะว่าเขาก็ตัดตอนส่วนที่เขาขายไม่ได้ครับทำตลาดไม่ได้บางคนสต็อกมาเยอะมากเหมือนสิบยี่สิบสามสิบตัวบางคนห้าสิบตัวก็มาตัดตอนขายกันแต่ว่ามันก็ขายไม่ออกเพราะว่าคนไทยมันไม่ไม่ไม่นิยมครับ
อืม ครับ
นะ
อันนี้พูดยาก
ใช่ครับพูดยากพูดยากครับ
พูดยาก เหมือนเหมือนวงการรถเล็กเหมือนกันพี่พี่จะเห็น
ฮะ
Brembo เทียมเยอะมาก
อ่า
แต่ถ้าเทียบกับ Brembo เทียมเพิ่มเงินอีกนิดหนึ่งเราจะได้ของ อาร์ ซี บี
ใช่ใช่ครับ
แต่คนไทยก็ไม่นิยม อาร์ ซี บี
คนไทยไม่ได้รู้สึกว่า ซี บี เป็นของแท้พี่พูดตรงๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคุณภาพเขาดีมากนะ
ดีมากดีมาก
ดีมากครับ
โอเค อาร์ ซี บี เขาได้นะฮะ
ใช่ฮะ
เชิญครับ
<laughs>
<laughs> ต่อไปเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีดักลมครับดักลม
นี
เป็นพระด้าน่ล่างครับ
สองข้างเลยนะฮะ
ใช่ครับใช้สำหรับลดความร้อนจานเบรกครับ
ใช้งานได้จริงด้วย
ใช้งานได้จริงครับลมมันจะเข้าบริเวณด้านหน้าเนี่ยครับแล้วมาออกรูด้านหลังเนี่ยครับ
ครับผม แต่ไม่ได้กันฝนนะ
ไม่ไม่ได้กันครับ
ตอนนี้ฝนกำลังมาครับต่อไปเลยครับท่ออย่างสวย
<laughs> ช่อก็ฟูนะครับเป็นปลายเนี่ยครับจริงๆเป็นปลายสนามเลยผมได้มาจาก แซด เอ็กซ์ สิบ คันหนึ่งเป็นรถสนามแล้วก็แล้วก็มันจะมันจะไอ้นี่หน่อยครับก็คือผมเอามาแปลงใส่เพราะว่าปลายมันเป็น
ครับ
สองจุดห้า
อือหือ
อ่าแล้วก็คอมันเป็นสองนิ้ว ชุดนี้เนี่ยถ้ารวมกันก็น่าจะประมาณหมื่นหมื่นหกครับประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ด
คือรุ่นนี้พี่เข้าใจว่ามันหายาก
ฮะ
เอ็กซ์ เอส อาร์ ตัวนี้
ฮะ
หายากยิ่งกว่าคือของแต่งไหม
อ่าของแต่งเนี่ยพื้นฐานใช้ได้กับอ่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า เกือบทุกจุดครับ
เอ็ม ที ศูนย์เก้า บ้านเราเอาจริงๆ พี่ก็ยังว่าอยู่ในวงที่ที่ค่อนข้างจำกัดคล้ายๆกับนินจาเลยถ้าจะพูดกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับของของแต่งก็หายากครับแต่ว่าเหมือนเหมือนผมบอกทริคก็คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีสูตรกันก็คือเหมือนรถญี่ปุ่นเนี่ยครับมันจะเป็นหูหน้าร้อยแปดมิลเสมอปั๊มล่างอะครับ
หรือเปล่า ครับ ครับ ครับ
หูหน้าร้อยแปดมิลเสมอแล้วก็ยุโรปจะเป็นร้อยมิลเสมอ คือไม่ว่าดูคติหรืออะไรก็ตาม
อ่า
Aprilia ร้อยหูหน้าร้อยมิล
ก็สามารถใส่ด้วยกันได้
ใส่ต้องเลือกปั๊มร้อยมิลถ้าถ้าพี่ซื้อปั๊มร้อยแปดมาพี่ต้องแปลงใส่
อื
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นร้อยแปดแต่จะมีหนึ่งรุ่นที่ฉีกไปก็คือ
ม
แซด เอ็กซ์ สิบ เพราะว่า แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ยให้ปั๊ม เอ็ม ห้าสิบ มาซึ่งไม่มีร้อยแปดมิล
ครับ ครับ
อ่าฮะก็ก็เพราะฉะนั้นทุกอย่างพื้นฐานมันก็อยู่ภายใต้ section ของรถญี่ปุ่นครับพี่แล้วก็พื้นฐานด้วยก็คือเครื่องเนี่ยกับเฟรมเนี่ยมันเป็น เอ็ม ที ศูนย์เก้า
อ่า
หลายๆอย่างก็เลยใช้ด้วยกันได้นอกนอกจากพวกเหมือนเหมือนอะไรจำเพาะกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะ
มันมันเป็นรถเฉพาะที่ที่คนคนที่เป็นเจ้าของรถชอบความแตกต่างด้วยนะฮะท่านผู้ชม เหมือนถ้าบางคนบอกว่าผมออก ซี บี หกห้าศูนย์
ครับ
ของแต่งนี้เหลือๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ในตลาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเกรดท็อปเกรดกลางเกรดล่าง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมีให้เลือกเยอะครับ
มีให้เลือกเยอะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นรถเฉพาะที่ไม่เป็นที่นิยมในตลาด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเฉพาะกลุ่ม
เหมือนรถพี่อ่ะปวดหัวเลยนะ
อ่ะ หายากมากพี่โอ้ของพี่นี่ท่อ
จนพี่ไม่อยากแต่งเลย
ท่อเนี่ยต้องเบิกใหม่อ่ะ
จนพี่ไม่อยากแต่งเอาจริงๆว่าพอทักไปมีของนินจาหกห้าศูนย์ไหมฮะ
<laughs> ใช่ ฮะ
ไม่มีค่ะอะไรเถอะพอเหอะถ้าถ้าสามสี่ล้านแล้วไม่มีพอ
<laughs> ใช่ครับใช่ฮะ
พี่เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งรถด้วย แต่พี่ชอบรถแต่ง
อืม อ๋อ
ขี้เหนียวเป็นสูตร
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ไม่เหลือไม่เหลือท่านผู้ชม
ถึงชุดเกียร์ครับพี่เกียร์เนี่ยจะเป็นทรงไลเทคครับแต่เป็นแบรนด์ผมเองผมสั่งไต้หวันทำ
เดี๋ยวนะ เราทำแบรนด์เกียร์ยงของเราด้วย
ทำทำแบรนด์เป็นแบรนด์ชื่อว่าคาร์บอนเทคครับพี่แต่ว่า
ครับผม
ทำลักษณะคาร์บอนแล้วก็เกียร์พวกงานแบบว่า
อืม
mechanic ประมาณแบบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ยังขายอยู่
ขายอยู่ครับสั่งทำได้ครับเป็นงานลักษณะ custom มากกว่าพี่ ฮะ
สั่งที่หน้าเฟซตรงนี้นะฮะ
สั่งหน้าเฟซได้หมดเลยครับ
ราคามิตรภาพนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมบอกราคา ถ้าถ้าเกิดไม่ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องอุดหนุนนะ
<laughs> รถครับรถครับรถครับ
<laughs> ปิดร้านเลยดีกว่า
ครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอกเอาต่อไป
ครับแล้วก็มาเป็นกระทุ้งหลัง Accossato ครับ
ครับผม
ตัวนี้จะไม่มีในไทยนะพี่น่าจะมีของผมตัวเดียวเพราะว่าเพราะว่าผมก็กดมาจากเมืองนอกเหมือนกัน
ครับ อืม
อ่าแต่อันนี้ไม่รู้ราคาเลยพี่เพราะว่าเช็คราคาแล้วมันมันก็หาไม่ได้ครับ
อะไรแกนอกทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับผมเป็นคนชอบเล่น eBay พี่ชอบดู eBay ดูนู่นนี่นั่นแล้วก็จ่ายผ่าน PayPal อะไรประมาณเนี้ย
ไว้ใจได้เหรอฮะ
แล้วแต่คนครับแล้วแต่นู่นนี่นั่นครับเพราะว่าผมก็เคยโดนหลอกพี่
เช็คเรทยากมาก
ยากโคตรยากครับพี่แล้วก็ค่าเงินไม่เท่ากันแต่ละรอบด้วยครับค่าชิปปิ้งก็โอ้
ยากมาก ยากมาก ครับ
บานครับ
ค่าเงินดอลลาร์มันขึ้นลงทุกวันอะเนาะแต่ตอนนี้อย่าสั่งเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้สามสิบหกบาท
ใช่ใช่ช่วงนี้โอ้
ดีต่อยูทูบเบอร์ครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> เอาต่อไปฮะ
แล้วก็มาครับตัวอันนี้เป็นปั๊มปักข้างครับ
อย่างสวย
แบมโบ้ปักข้างโลโก้แดงดำโลโก้แดง
เฮ้ยแบมโบ้มาแล้วครับท่านผู้ชม
นะครับ ก็ตัวนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับสี่พันกว่าบาท
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นชุดน็อตของผมเองที่เป็นไทเทเนียมครับ
ข้างหน้าสี่หมื่นข้างหลังสี่พัน
ใช่ใช่ครับมัน
แสดงว่ารักหน้ามากกว่า
<laughs> จริงๆมันมีแอคคอร์สพี่แต่ว่าสั่งหาคนตัดขาไม่ได้ครับ
<laughs>
มันมันต้อง
อืม
custom จริงๆ ซึ่งผมไม่มีเวลาถอดไปวัด
ในบ้านเรามีวงในเมืองตรังมีมีร้านทำบิ๊กไบค์ใหญ่ๆบ้างไหมฮะ
มีครับมีครับมีเป็นร้านรุ่นพี่ผมครับชื่อร้านเจไทครับเจไท
มี ครับผม โฆษณาซะงั้นพอพูดเข้าทางปุ๊บเลย
นะครับ เจไทครับ
<laughs> เจไทยครับเอาสสะกิดเขาไปแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม
ครับ ได้ <laughs> ฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นงานสั่งทำผมครับเป็นแบรนด์
เอา
ซี บี ที เหมือนกันครับตั้งโซ่ครับก็ลักษณะงานก็เป็น
ครับ
ซี เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
อ่าฮะ
โอ้บางคนก็สวยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยงานที่ไหนเนี่ยบางคน
นะครับ บางคนก็เป็นงานญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นหมดเลยครับ
เชแปน
ญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นครับ
ว้าว งานบ้านเขากับงานบ้านเราค่อนข้างต่างกันนะ
ก็ ใช่ครับพี่งานบ้านเขาจะเป็นวัสดุพลาสติก เอ บี เอส เลยครับส่วนใหญ่นะพี่
เอ บี เอส จริงๆ
เอ บี เอส จริงๆ เอ บี เอส จริงๆที่ที่มีตารางติ๊กมาให้เราด้วยอ่าไม่ไม่ใช่งานฉีดงานนู่นนี่นั่นนะครับ
อ่า อ่า เคยเคยเห็น เอ บี เอส ปลอมๆไหมเคยเห็นพี่บอกเห็นบ่อยมาก
<laughs>
เสื้อกาดของปลอมอ่ะ
อ่าอ่าใช่พี่ใช่ใช่
อ่าซี อี ซี อี เขาบอกว่าระดับสองพี่มาดูแล้ว พี่ดึงกันแทบขาดกันเลยนะวันเนี้ย
<laughs>
ไม่เคยกันอะไรได้ครับทุกคน
ฮะฮะ
งานเจแปนอ่ะ
ฮะ
ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก รถใหญ่ รถคลาสสิก รถอะไรสารพัดรถ
ครับ
เหมือนเขาเน้นคุณภาพมา แต่อย่างว่าราคาก็
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สูง แต่คุณภาพได้นะครับโตรวมๆสวยมากครับคันนี้ ฝั่งนี้ก็จะมี
shifter ครับ
shifter
ใช่ครับ
นะครับ รวมๆประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆ
ครับ
โคตรหล่อ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อมากหล่อมากโอ้ถ้าขายราคาโดนกดอย่างนี้พี่ก็แบบ
ขายไม่ลงนะพี่
พี่ขายไม่ลงจริงๆ
ฮะฮะ
เหมือนเวลาเราแต่งรถเราแต่งด้วยใจ แต่เวลาขายเราโดนกดซะงั้นเว้ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เขาไม่ได้เข้าใจความรู้สึกไงครับอาชีพพ่อค้าก็อย่างว่าแหละครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบลก็อย่าไปกดเขาเยอะนะเบล
<laughs>
เอสพันอะไรเนี้ยอย่าไปกดเขาเยอะ
โอ้ยเบลกดไม่ได้ครับความลับผมเยอะ
ฮะใช่ไหม
ความลับ <laughs> ผมมีความลับเยอะครับ
<laughs> เอาแล้วเบลเอาแล้ว
โอ้ยหยอกหยอก หยอก
เบล บุรีรัมย์พันเมตรรอบหน้านะ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้สักห้าหมื่นนะ สปอนเซอร์นะ ความลับไหลนะ พี่บอกเลยนะห้าหมื่นพี่จะรูดซิปเลย
<laughs>
<laughs> เครื่องทำอะไรเห็นบอกว่าเครื่องไม่เดิมแล้ว
ก็เดิมๆม้ามันร้อยร้อยสิบกว่าตัวครับแล้วก็ผมแฟดกล่องไปก็ได้ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดตัวครับเพิ่มประมาณ
ครับผม โอ้โห
สิบกว่าตัวครับ
เพิ่มตัวหนึ่งก็
<laughs> ฮะแล้ว
สุดๆไปแล้ว คือมันเป็น Master of Torque อยู่แล้วไปเพิ่มทำไม
มันมันคืออย่างนี้พี่ประเด็นก็คือเป็น connection มากกว่าครับก็คือรู้จักกันแล้วก็พี่เขาทำให้อะไรเงี้ย
จัดจัดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าใช่ครับลองดูหน่อยว่าจะได้เท่าไหร่
ครับผม
อ่าเพราะไม่มีรถรุ่นนี้เคยไป map แล้วก็สถิติไม่ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างเงี้ยมันจะเอารถอยู่นะหน้ามันก็เบา
ก็อยู่ที่ปรับโหมดครับ ผมเนี่ยก็ขี่โหมด A อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนถ้าให้น้องๆขี่เนี่ยมันก็ต้องปรับเป็นโหมด B หรือ standard อะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าน้องข้างหลัง
อ่าใช่
ลองลองแล้ว
ลองแล้วลองแล้ว
แล้วเปิดเยอะ
ลองแล้วเปิดก็เกือบหงายเหมือนกันพี่ มีคลิปอยู่เลยเนี่ยใน TikTok ผมยังมีอยู่เลย
คันนี้เคยวิ่งสูงสุดเท่าไหร่
ก็วิ่ง
คิดว่าเร็วกว่านั้นแน่นอน แต่มือมัน
ผม ที่ผมขี่ได้นะพี่ผมขี่ได้แค่สองร้อย
ระยะมันไม่พอ
สองร้อยสี่ สองร้อยห้าเองครับเพราะว่าด้วยสรีระมันเป็น naked bike ใช่ครับลมมันตีด้วยครับจริงๆมันน่าจะวิ่งได้เยอะกว่านั้นด้วยผมผอมด้วยไงพี่
ของ naked ใช่ครับ แต่จริงๆอ่ะมันมีวิธีนะ ลองลองเอาแบบเสื้อกาดอะครับ ลองไปรูตะข่ายเยอะๆสักเงี้ย
ฮะ ฮะ
<laughs>
พี่ให้ผมทำอะไร
ไม่ไม่ต้านแน่นอน <laughs> ไม่ต้านลมแน่นอน
อ๋อ
คือโฟลว์อย่างเดียว เห็นตะข่ายไหมวนบ้านเราไหม
อ๋อโฟ อ่า
อย่างนั้นก็ได้ <laughs> แต่จำลองว่าเป็นเสื้อกาด
ผมอะเคยขี่แล้วใส่เสื้อฝน
เออโอ้โห
อ่าใส่เสื้อฝนตัวละยี่สิบห้าบาทเนี่ยขับปุ๊บใช่ไหมมีแต่หน้าพี่หลังหายหมดเลย ขาดขาด
โอ้โห เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าจะขายวันเนี้ย พี่มีเงินพร้อมแสนนึง
โอ้ย ไม่ขายพี่
<laughs> เนี่ย กูจะออกจากทับเที่ยงไม่ได้ก็อย่างเงี้ยแหละ สองแสนห้าเขายังไม่ขายเลยนะครับ
เออครับ
จริงๆ ราคาคันนี้ถ้าพอใจที่อยากจะขายขายเท่าไหร่
ผมอะอยากได้สามสิบต้นๆครับพี่
สามสิบสาม
ตอนแรกอะผมเปิดไว้สามสิบห้ายังไม่มียังไม่ปั๊มหน้าเป็นแค่ เอ็ม โฟร์ เองนะ
สามสามสิบห้า
ปั๊ม
เค หรือสามร้อยสามสามสามร้อยห้าสิบเค
อ่าสาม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 ร้อยห้าสิบ เคพี่สามร้อยห้าสิบ
โอเค
เค
ถ้าสามสิบห้าได้เลยนะ พร้อมเพย์
<laughs> สามห้าคือสามแสนห้า
พร้อมเพย์เบอร์อะไรเบอร์อะไร
โอ้
ผมเงินในกระเป๋าร้อนเลยอะตัวสามสิบห้าเนี่ย เอาตัวนี้ไปก่อน เอาสาม สามร้อยเอ้ย จะไปสามร้อยอีกละ
สามแสน
สามแสนห้า ได้แน่นอน
ฮะ สามแสนห้า
เต็มนะครับท่านผู้ชมเต็มนะ ผมบอกเลยว่าเต็มมากคันนี้ คือคุณได้รถไปอ่ะ คุณไม่ต้องแต่งเลย เอาอย่างเงี้ย สภาพแบบนี้เลย ไม่มีการระเบิดของแต่งออกก่อนขายแน่นอน
อืม
ไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอน
มีเพิ่มด้วยพี่ผมมีทำเบรกมือที่จะใส่ด้วยครับเหมือนดูฮานอะ
อ๋อเพิ่มเพิ่มให้ด้วย
แต่ว่า ใช่แต่มีเป็นแบรนด์ของรุ่นพี่ผมที่ไต้หวัน
เพิ่ม option ไม่เพิ่มราคา
ใช่ใช่ครับเพิ่ม option ให้ด้วยครับ
เช็ดโต เอาเรื่อง ท่อนี้ก็หาของแต่งยากไหมนี่เอาจริงๆ
<laughs>
ต้องขึ้นใหม่หมดเลยไหมคอท่อ
เอ่อมันมีสำเร็จรูปเหมือนกันครับพี่ก็ของของ เอ็ม ที ศูนย์เก้าครับ
ครับ
สำเร็จรูปเลยครับมีมีเหมือนกันครับ
สายเท่ากันเลย
ใช่ครับไซส์เท่ากันครับ
พอพื้นฐานเดียวกันนะฮะ การหม้อน้ำก็ทั่วไปนะครับท่านผู้ชมทั่วไปทั่วไป
Evotech ธรรมดาครับใช่ครับ
ชอบครับ ชอบรถแต่งทุกสไตล์นะครับ ช่องผมไม่จำกัดซีซีนะผมบอกเลย ผมกำลังจะถ่ายรถกระบะซิ่งเร็วๆนี้ แล้วรถแข่งเร็วๆนี้ เดี๋ยวรอเสียเบลอยู่
<laughs>
ห้าหมื่นมาเอาแต่ความลับอยู่ ห้าหมื่นไม่มาความลับไป <laughs> ประมาณนี้ เอาขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับคันนี้เป็นยังไง
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
เสียงนี้อารมณ์จินตนาการก่อน มันจะเหมือน
อารมณ์เหมือนดูคติบวก สี่สูบนิดๆเพราะว่าเป็นเพราะว่าผมใส่ท่อโล่งด้วยฮะ
มีความเป็น เอส พัน
ก็อ่าใช่ใช่ใช่อารมณ์
ฟังเสียงไกลๆตอนที่ขี่มาลมลมพัดโชยๆมานะ
ใช่ครับ มันเป็นเพราะว่าหนึ่งมี shifter แล้วก็ผมจูนแล้วมันก็เลยหอบหอบอารมณ์ดิบๆหน่อยครับ
อ่า ลองดูครับ เหมือนไม่เหมือน
นะครับนะครับ เป็นไง ครับ จับไป โดยโดยรวมก็ประมาณนี้พี่แสบหูเลยนะ
เสียงหล่อ
ฮะ
หล่อเรานะ
เราเรา
หล่อเราหล่อเรา
เราเรา
แต่ถ้าถามคนอื่นเราไม่รู้นะฮะท่านผู้ชมแต่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเวลาเตะ shifter มันจะได้อารมณ์หน่อยครับพี่
มัน
ใช่ครับ
มันขี่บิ๊กไบค์เสียงไม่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 ดังนี้ความอันตรายก็มี
ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอดังมากก็ชาวบ้านก็จะจะมีปัญหาอีกนะฮะประมาณนี้
ก็ก็ไม่ดีครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
จองพี่ท่อเดิม <laughs> พี่ขาย Akrapovic ทิ้งแล้ว
ครับ
ไม่ลอย
ที่ผมว่าเดี๋ยวนี้ตลาดรถเล็กหรือว่าการที่เขาจัดงานรถเล็กเนี่ยผมว่า work นะพี่เพราะว่ามันทำให้เด็ก รุ่นใหม่ๆเนี่ยดูไม่ไม่ได้ไม่ได้แว้นจ๋าจนเกินไปใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้ยกระดับงานขึ้นมาให้มันมีคุณภาพนะครับไม่อันตรายด้วย
ใช่ คือ คือเหมือนเหมือนเขาอะไรฮะเหมือนถ้าอยากจะเล่นจริงๆปล่อยพลังจริงไปปล่อยกันในสนามดีกว่าสวยจริงๆครับคันนี้ไร้ที่ติท่านผู้ชมไร้ที่ติเลยถ้าใครอยากได้น็อตนะครับก็สะกิดไปที่ Facebook ของน้องอิดได้นะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณครับ ได้เลยครับ ครับ ครับ
ก็ ไม่แพง
ใช่ครับใช่ครับ
เริ่มต้นที่แปดสิบบาท
ใช่ครับ
ก็อยากได้แบบไหน
อ่ะ
หรือถ้าเกรดสูงขึ้นหรืออะไรที่มันดูดูสั่งทำแล้วเพิ่มเพิ่มขึ้นแต่ก็เพิ่มขึ้นไม่มากนะฮะแต่ราคาทั้งหมดทั้งปวงครับถ้าคุยกับเจ้าของแบรนด์มันคุยง่าย
สั่งทำ ได้ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันคุยง่ายมันไม่ผ่านตัวแทนก็สะกิดไปที่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าวิดีโอคลิปนี้นะฮะน้องอินมีอะไรเสริมต่อไหม
อ่าเอาเป็นว่าเหมือนเหมือนรถใช่ไหมครับที่เวลาขี่กันตามท้องถนนเนี่ยน้องๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้ไปขับแว้นกันตามท้องถนนทั่วไปนะครับเพราะว่ามันจะมีความอันตรายต่อตัวเราเองต่อชาวบ้านนะครับแล้วก็มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสังคมที่พี่ๆเหมือนพี่เอสเขากำลังทำอยู่ครับพี่เอสทำรายการเนี่ยก็ทำขึ้นมาเพื่อให้สังคมแว้นมันมีภาพลักษณ์ที่มันดีขึ้นดูให้ให้มันมีมาตรฐานที่มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ไปใช้หรือว่าแข่งในสนามดีกว่าในที่ที่ทางที่ผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาสให้เราได้ได้ โชว์ศักยภาพแสดงศักยภาพอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวเงินมันจะตามมาเองครับ
ครับต่อยอดได้
ใช่ครับ
แล้วฝากอีกนิดนะครับเหมือนเหมือนที่หลายคนกำลังบูลลี่กันอ่ะผมผมเชื่อเลยกับผมไม่ชอบงานบูลลี่มาก
ฮะ
มันมันมีมันก็จะมีแบบประมาณคนที่ ไม่ชอบรถแว้น
อืม
พอพอเห็นคนที่ขับบิ๊กไบค์แบบเนี้ยทรงแบบนี้เลยเขาก็จะบอกว่าแว้นอัปเกรด
ครับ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  อ่าใช่เยอะครับพี่
จริงๆอ่ะการการที่เราชอบมอเตอร์ไซค์มันมันไม่ใช่ว่าแว้นหรือไม่แว้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แว้นคือการกระทำของตัวบุคคล
ใช่ถูกครับพี่ใช่
พฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่กวนเมือง
ใช่ครับสร้างความเดือดร้อน
สร้างความรำคาญ
อ่า
ไอ้นั่นคือไอ้นั่นคือแว้นเต็มที่เลย
แว้นใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าคุณขับแบบมีมารยาท เหมือนในซอยเหมือนมะขามอย่างเงี้ยที่รู้จักกัน
ถูก ถูกครับ
มะขามนี่ต้องเข็นเข้าเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะฮะ
อืมอืมอืม อ่า
ไม่ใช่อะไรเขาร้องเรียน
ครับ
ไม่ไม่เจ้าคือเขาเกรงใจคนในหมู่บ้าน เพราะว่าของมะขามเอง
ฮะ
แซด แปดร้อย
อ่าใช่ครับ
เขาจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาเข้าไปในหมู่บ้านอย่างนี้ก็สะเทือนหลังคาในหมู่บ้านจัดสรรเลยฮะ
อ๋อ อ่า โอ้แต่แต่ก็น่าจะได้เข็นอยู่นะพี่สองร้อยกว่าโล
ต้องเข็นต้องเข็น
<laughs>
ต้องเข็นเมื่อก่อนที่เขาคบกับไอซ์ก็เขาก็เข็นหนีเมียเนี่ย
เข็น อ๋อ
<laughs> ขอโทษมะขาม <laughs> หยอกหยอกสุดท้ายฝาก Facebook อีกครั้งครับฝากร้านสั้นๆเลยครับ
นะครับ เป็นสนใจน็อตไทเทเนียมนะครับหรือว่าสั่งอะไหล่ปั๊มพวกอิตาลีหรือว่าแอคคอซาโต้อย่างเงี้ยครับหรือมือหนึ่งมือสองผมมีหมดเลยนะก็ติดต่อได้ที่ Facebook นาราทิพย์ไกรเทพนะครับเดี๋ยวให้ พี เอส ขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับ
มือหนึ่งกับมือสองนี้ราคาต่างกันเท่าไหร่
อ่าไอพวกอิตาลีครับมือหนึ่งเนี่ยราคาเมื่อก่อนอยู่ หมื่นห้าร้อย ตอนนี้ก็น่าจะเบิกประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับแล้วก็แต่ว่ามือสองเนี่ยจะอยู่ประมาณ rate หกพัน ห้าพัน ก็มีแต่ว่าสภาพก็อาจจะ
โห
อาจจะเสียหน่อยแต่ว่าอาจจะมีตำหนิแต่ว่าถ้า หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยก็คือสภาพสวยๆเลย
งานดีเลย
ใช่ครับใช่ครับ
มีของนินจาบ้างไหม
มีมีมีพี่
ได้เหรอ
โอ้ยใส่ได้หมดครับ
ได้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยต้องโดนแล้วมั้งอย่างเงี้ยถ้าราคานี้
พวก พวกพวกนี้มันใส่ได้ครับ
ถ้าราคาอย่างนี้พร้อมสู้นะฮะพร้อมสู้เอ้าท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันนะครับที่
ฮะ
Facebook ที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับโอเคอิดขอบคุณมากนะสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับจริงๆแต่ว่า
ได้ครับพี่ได้ได้เลยครับ ได้เลย
เสื้อเปลี่ยนใหม่เถอะ
<laughs> ได้พี่โอเค
ฮะ มันดูเป็นกบฏยังไงไม่รู้ <laughs> เอ้า
อ๋อ โอเคครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอสโมโต Thailand ครับอยู่กับน้องอิดแล้วก็เจ้าตัว เอ็กซ์ เอส อาร์ คันแรงคันนี้ครับ สวัสดีครับผม